ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น Legion 5 นะครับ จาก Lenovo นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2022 นะครับ ตัวประมวลผลเนี่ยเป็น Core i5 Gen 12 นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Windows 11 แถมมาให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ RAM 16 GB นะครับ แล้วก็ SSD M.2 เนี่ยมี 512 GB นะครับ แล้วก็ Display เป็นขนาด 15.6 นะครับ เป็น Full HD นะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ย 3060 นะครับ ตัวนี้เป็นสี Storm Gray นะฮะ อันนี้ผมสั่งมาจากเว็บของ Lenovo ใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ กว่าจะส่งมาวันนี้มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็แพ็คมาได้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ตัวนี้ผมซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้มันจะมีประกันมาให้ 1 ปี แล้วก็ผมก็ซื้อเพิ่มอีก 1 ปีนะครับ แพ็คมานี่มีโฟมอยู่ข้างในนะครับ ด้านข้างตรงนี้นี่จะเป็นสายนะครับ นี่แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะค่อนข้างใหญ่เลย นี่บิ๊กบึ้มมากนะครับอะแดปเตอร์เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีละกันข้างๆมีอะไรอีกไหมฮึบไม่มีนะโอเค นี่ก็น่าจะเป็นตัวเครื่องปุ๊บปุ๊บไหนดูซิในกล่องมีอะไรอีกไหม ในกล่องนะครับ ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ ในกล่องหมดแล้วนะครับโอเค ตัวนี้ก็เป็น Lenovo นะครับ อันนี้ก็จะอธิบายการชาร์จนะว่ารูไหนเป็นรูไหนนะครับ เป็น Overview ต่างๆ ว่ามีกล้องอยู่ตรงไหน แล้วก็มี Camera Switch นะครับอยู่ตรงไหน นี่ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ว่ามีพอร์ตอะไรบ้าง อันนี้นะฮะก็จะพูดถึงตัวพอร์ตต่างๆ ที่อยู่ตรงบริเวณหลังเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อธิบาย shortcut ต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่รู้ อ่ะ วางไว้ก่อน นี่ห่อโฟมมาลักษณะนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาโฟมออกกันอะแดปเตอร์อย่างที่บอกนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะ นี่ลักษณะนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ฟึบ แกะออกมาเลยนะครับ นี้ เดี๋ยวต้องลองชาร์จไฟดูว่าชาร์จไฟเข้าปกติดีหรือเปล่านะฮะตัวนี้พลาสติกก็แกะออก ได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บอันนี้แบตเตอรี่นะครับ230 วัตต์นะครับนี่เห็นไหม ตัวนี้เจ้าพระเอกของเรานะครับปุ๊บ ฟุบนี่ Lenovo นะครับเป็นสี เทานะครับให้ดูพอร์ตตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้นะ พอร์ตบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะอยู่บริเวณหลังเครื่องนี่คือจุดเด่นเขาเลยนะครับสำหรับตระกูล Legion พัดลมเนี่ยมันออกมาจากด้านข้างด้านหลังนะที่ผมชอบแล้วก็พอร์ตต่างๆเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยดีอยู่ข้างหลังเกือบหมดนะครับมีพอร์ตสายแลนมีพอร์ตเป็น USB Type C นะครับตัวเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ HDMI นะครับแล้วก็เป็นอีก2 USB นะข้างๆตรงนี้มี Type C แล้วก็มี Thunderbolt มาให้ด้วยนะครับ ไหนดูอีกข้างสิอีกข้างหนึ่งนี่ก็จะมี USB Type C มาให้นะครับแล้วก็มีรูแจ็ค 3.5 นะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดกล้องด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับจอเนี่ยจะเปิดมาได้ขนาดนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นี่ตัว คีย์บอร์ดนะครับอันนี้เราสั่งมาเรียบร้อยมีสกรีนไทยมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้นี่มีสติกเกอร์ของ Intel แล้วก็มีบอกเป็นการ์ดจอของ NVIDIA ด้วยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับตัวนี้ Feeling คือดีมากนะครับตัวนี้มี numpad ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวแป้นตรงนี้นะครับจะอยู่เอียงมาทางซ้ายนิดนึงให้เราสามารถทำงานได้สะดวกนะครับกับบริเวณที่มี numpad แล้วก็มีตัวเลขเป็น Full Keyboard นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับของที่มาในกล่องกับเจ้า Legion 5 นะครับปี 2022 นะครับสเปคก็เป็นอย่างที่บอกไปรูปลักษณ์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเครื่องให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับที่ชอบตัว Legion นะครับก็คือพอร์ตต่างๆเนี่ยอยู่ด้านหลังอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มีพอร์ตด้านข้างเล็กน้อยแล้วก็ความเรียบหรูของมันนะฮะแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดใช้งานกันดูนะครับสมมุติเราสั่งของออนไลน์มาปุ๊บเริ่มแรกเลยนะครับก็เปิดเครื่องได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะฮะที่สั่งโน้ตบุ๊กมาจากเว็บไซต์ของ Lenovo นะฮะอันนี้ไม่เคยสั่งมาก่อนเหมือนกัน โดยปกติเนี่ยเวลาเราซื้อคอมเนี่ยผมก็จะไปที่ร้านนะคะแล้วก็เลือกแล้วก็ให้เขาลง Windows ลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น Windows ที่มากับเครื่องเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเลือกนะครับอันนี้เขาให้เลือกประเทศนะครับ เดี๋ยวผมปรับสีหน้าจอลงนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดขึ้น นะเขาก็จะมีพูดมานะครับถ้าฟังไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับเราเลื่อนหาประเทศไทยนะครับ อยู่ในประเทศไทย กด ใช้ลูกศรขึ้นขึ้นลงลงไปนะฮะ โอเคเจอแล้วประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นก็เลือก next นะครับปุ่มนี้นะครับ yes ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยจ้า โอเค เขาจะถามว่าเป็นคีย์บอร์ด layout นะครับแล้วก็อันนี้แหละ USA นะครับ กดไปเลย add keyboard add สิครับเพราะว่าเราต้องใช้คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ add layout นะครับ แล้วเราก็มาเลือก ตัว T นะครับกดตัว T ก็ได้มั้งออกไม่ได้นะต้องใช้ลูกศร กดเลื่อนลงไป เจอไหมเจอไหมไทยไทยนี่ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับกด next นะครับ แล้วก็ มันมีให้เลือกด้วยอะ ว่าแบบไหนไม่รู้อะ เลือกอันแรกไปก่อนละกันนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนละกัน ปุ๊บ อันนี้เขาให้ต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตต่ออินเทอร์เน็ตสักครู่หนึ่งนะฮะ อันนี้คือต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นว่า connect เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็กด next เลยนะครับ ก็รอมัน checking for update นิดนึงนะฮะ เขาบอกว่า your PC will restart before you continue นะครับ มันก็จะปิดตัวไปนั่นเองนะครับ อันนี้คอมมันก็จะ restart ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีแบบ license agreement ขึ้นมานะครับ แล้วก็อ่านแล้วเลื่อนลงมาก็ได้นะครับ หรือว่ากด accept ก็ได้ กด accept ไปเลย นะครับ อันนี้ให้ตั้งชื่อ your device นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลย ตั้งเสร็จแล้วก็กด next ไปนะครับ มันก็จะรันไป อันนี้เขาก็จะมีให้ add Microsoft Account นะครับ ถ้าใครยังไม่มี อีเมลของ Microsoft นะครับ ไอ้พวก Hotmail อะไรพวกนี้ก็สมัครไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีก็ใส่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ มันให้เรา create pin นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่พินนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้มันมีให้ชูด แบบว่าให้เลือก privacy setting ต่างๆนะครับ location find my device อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะ แล้วก็กด accept ได้เลย อันนี้ let's customize นะครับ ตัวนี้ก็คือตั้งเลยก็ได้ หรือว่าจะ skip ไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือก skip ไปนะ อันนี้ Microsoft Account นะครับ อันนี้ก็ next ไปได้เลยนะครับ มันก็จะหมุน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  โอเค ตัวนี้ผมได้ฟรีนะครับ Trial Microsoft 3650 มานะครับ แล้วก็กด continue ก็ได้นะครับ มันก็จะลงให้หรือว่าจะไม่ลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีให้เลือกนะ อันนี้มันเป็นฟรี trial แล้วก็กด continue ไปเลย ให้มันลงไป จบๆไปนะครับ สมมุติว่าถ้าใครอยากจะสมัครตัวเต็ม ก็ใส่ได้นะครับ หรือว่า จะ ไปซื้อแบบว่าแบบผูกขาดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก อันนี้เนี่ยมันให้ผูกบัตรนะ ถ้างั้นผมว่าผมอาจจะยังไม่ใส่แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปทีหลังละกัน โอเค ขออนุญาตกด back ไปก่อน แล้วก็กด ไม่เอาไปนะครับ มันก็จะหมุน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  อันนี้ เขาให้ ใส่ชื่อใส่อีเมลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ข้อมูลนิดนึง ใส่ชื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยรวมถึงอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็ next ไปนะครับ มันก็จะ check for update อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะ restart อีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะมี hi ขึ้นมานะครับ getting things ready for you นะครับ This might take a few minutes นะครับ Don't turn off นะ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งไปปิดหน้าจอนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เราสั่งคอมออนไลน์นะครับ แล้วเขามาส่งที่บ้าน แล้วก็แถมตัว Windows มาให้เรียบร้อย ก็เป็นการ setup ระบบใครจะไปลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถลงทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมา test เล่นเกมดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเล่นเกมดูนะครับ ตั้งแบบ Ultra นะ คือแบบสุดๆไปเลยนะ อาจจะไม่พอเอาแบบ Epic ไปเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ปรับ frame rate ให้มันแบบเป็น Display แบบเต็ม cap มันไปเลยนะ อันนี้ผมตั้งไว้ 300เป็น Display Base แล้วกันนะ แต่คิดว่ามันไม่น่าถึงอ่ะ มันน่าจะอยู่ประมาณ100กว่า อ่ะ เดี๋ยว Restart คอม มา Restart เกมสักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวลองเข้าใหม่ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
Three, two, one. Attack commences. Capture objective.
frame rate มันจะเหวี่ยงอยู่ประมาณ 110 ถึง 130 ประมาณเนี้ยนะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงเพราะผมไม่ได้ล็อก frame rate ไว้นะครับ เท่าที่ดู
I'll feel that in the morning. I'm not even.
ก็จากเท่าที่ดูนะครับ ลองเอามาเล่นเกมดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ปกติผมไม่ได้ปรับภาพสูงขนาดนั้นอยู่แล้ว ปรับประมาณ medium ประมาณ high แค่นั้น ภาพมันก็สามารถเล่นได้ค่อนข้าง smooth มากๆแล้วนะครับ เรื่องการทำงานคงไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเป็น Intel Gen 12 นะครับ เป็น i5 Gen 12 ตัวใหม่ แล้วก็การ์ดจอ 3060 การทำงานเนี่ยก็สบายๆนะครับ ตัวเครื่องอาจจะมีน้ำหนักพอสมควร ถ้าเอาไปไหนมาไหนก็อาจจะหนักอยู่บ้าง แต่ว่าโดยพอร์ตต่างๆ แล้วก็ดีไซน์ที่เรียบหรูถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมถูกใจมากสำหรับปี 2022 นะครับ ถ้ายังไงใครสนใจก็ลองไปกดสั่งกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงมาหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ